สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะหรือตัวของดัมเบรกหลังนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะเปลี่ยนผ้าเบรก หลังทุกครั้งเนี่ยดัมเบรกนะฮะมอเตอร์ไซค์ทุกครั้งเนี่ย ต้องแกะแกนลูกเบี้ยวเบรกหลังด้วยนะฮะแกนลูกเบี้ยวเบรกหลังเนี่ยสำคัญคุณไม่แกะเลยไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลยฟาบ ก็ตอนนี้แกะเรียบร้อยแล้วนะฮะ คือปัญหามันจะเกิดอยู่ที่ เวลาไปที่ร้านหรือว่าไปที่ ศูนย์บริการนะฮะเขาก็จะรีบนะฮะ ก็คือเปลี่ยนแค่ผ้าเบรกจบนะฮะ ผ้าเบรกหลัง ดัมเบรกนะฮะ แต่ปัญหาก็คือ จารบีแห้งนะฮะเห็นไหมฮะ ขนาดผมเอาจะทำร่องจารบีไว้ในคลิปที่แล้วนะฮะ ก็ยังแห้งแล้วนี่เห็นไหมฮะเสียดสี คือ แรงเสียดสีเนี่ยนะฮะ มันจะ ทำให้เบรกจากช้านะฮะเข้าใจคำว่าจากช้าไหม <laughs> เดี๋ยวจะเข้าใจไม่ตรงกัน คือเวลา friction เนี่ยแรงเสียดทานเนี่ยนะฮะ เนี่ย แรงเสียดทานในเบ้าเนี่ย นะฮะ เนี่ย เห็นไหมฝืดเลย ดูสิ เนี่ยแรงเสียดทานในเบ้าเนี่ย ผมทำ mark ไว้ด้วยนะ เอาสีแต้มไว้ให้มันดูรู้ข้างของมันนะ ไม่ใช่แกะออกมาไม่ทำ mark นะ <laughs> เดี๋ยวมันผิดข้างเดี๋ยวมันจะสึกหรอคนละอย่าง นะฮะเขามี mark ของเขานะฮะอย่ามั่ว ก็คือมันฝืดอะนะฮะเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ย เบรก แล้วมันอ้า ถูกไหมฮะเบรกปุ๊บอ้าปั๊บ แล้วเวลาจังหวะดีดกลับเนี่ย มันจะมีสปริงแค่สปริงตัว ของผ้าเบรกตัวเนี้ยสองอัน เท่านั้นเอง แล้วบางทีมันค้างกว่ามัน จะจากออกจากดิสเบรกไอ้จากดัมเบรกเนี่ย มันก็ช้าเผลอๆค้างแล้วล็อก เนี่ยประจำเลยนะฮะ คือเปลี่ยนผ้าเบรกหลังหมดปุ๊บ เปลี่ยนแล้วไม่บอกช่าง นะฮะ ให้อัดจารบี แกน แกนลูกเบี้ยวล้อหลัง นะฮะแกนลูกเบี้ยวเบรกหลังเนี่ยแกนลูกเบี้ยวเบรกหลังตัวเนี้ย คือแกนลูกเบี้ยวเบรกหลังเนี่ยมันไม่เคยถูกจารบีเลย คือใครๆเขาก็รีบนะฮะผมก็รีบ <laughs> แต่มันเป็นรถผม ผมต้องแกะแหมท่านอธิบาย จะไม่แกะได้ไงรถของ รถส่วนตัว นะฮะต้องแกะอยู่แล้ว <laughs> คือเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยมันเป็นเซตเดียวกันที่จะต้องแกะ แกนลูกเบี้ยวเบรกหลังนะฮะ ถ้าคุณไม่แกะแกนลูกเบี้ยวเบรกหลังเนี่ยคุณใส่ คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือปัดงานให้มันผ่านอ่ะ ไหนๆมันก็ใช้ได้อยู่แล้วอ่ะ แล้วรอบต่อไปมันกี่หมื่นนะ20,000 โลอ่ะแล้วมาเปลี่ยนอีกทีอ่ะคราวนี้เบรกค้าง ผมเห็นหลายคันละในท้องถนนอ่ะวิ่งวิ่งมาแล้วเหยียบเบรกแล้ว ล้อเบรกแบบสะบัดก้นอ่ะ <laughs> นึกออกไหม คือมันค้างอ่ะนะฮะ มันค้างเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือมันไม่จากนะฮะอย่างที่สองคือไอ้แกนตรงเนี้ย หมดจนมันตั้งแบบเนี้ย นึกออกไหมผ้าเบรกมันหมดอ่ะ จนมันตั้งแล้วมันไม่ดีดไปทางไหนทางนึงอ่ะ นึกออกปะ <laughs> มันตั้งอยู่อย่างเงี้ย ประมาณนั้น ก็พิจารณาเอาเองนะ ถ้าดูคลิปอยู่เนี่ยแกะเองอะไรเองอ่ะ ยอมซื้อประแจเบอร์ 10ยูเนียแข็งๆหน่อย นะฮะ แล้วก็เอามาเช็ดมาล้างแล้วก็อัดจารบีนะฮะเพราะว่าตรงนี้ผมก็ทำร่องจารบีไว้อย่างดีเลยนะ แต่มันนานอ่ะตั้งกี่หมื่นโลอ่ะ ตั้งเท่าไหร่อ่ะ 20,000 30,000 โลอ่ะกว่าจะได้เปลี่ยนครั้งหนึ่งอ่ะ แล้วที่สำคัญ คือมันจะสลัดผ้าเบรกออกเนี่ย มันต้องรวดเร็วนะ เคยเห็น floating เบรกหน้าไหมพวกไอ้อะไรอ่ะ พวก Öhlins อ่ะพวก Showa คือ floating เบรกหน้าเนี่ย floating disc brake เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้มันไม่มีนะ <laughs> มันต้องรถสูตร รถบิ๊กไบค์อะไรพวกเนี้ย มันจะมีเม็ด floating นะฮะ เนี่ย เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเนี่ย คือ floating เบรกหน้าเนี่ยจะทำให้สลัดผ้าเบรกนึกออกไหม คือมันมีแรงที่มันไปทางเดียวหมดแต่ floating เนี่ยมันจะให้ตัวได้ นะฮะมันจะคอนๆอยู่อะ แล้วมันให้ตัวได้พอเบรกมันไปที่ทางเดียวกันหมด พอสลัดผ้าเบรกทิศทางที่มันไปทางเดียวกันหมดแต่ floating มันให้ตัวพอให้ตัวมันก็สลัดผ้าเบรกออกนะฮะประมาณนั้น อันนี้ก็เช่นเดียวกันโอ้โห เหยียบเบรกไปแล้ว เป็นไง friction ตรงนี้ friction จุดหมุนของ ขาเบรก นะฮะไม่มีน้ำมันหล่อลื่น friction ของตัว อะไร ตัวจุดหมุนอะไรต่างๆ เนี่ย มันดึงกันไปหมดนะฮะ พอมันดึงกันไปหมดแล้ว ไอ้ตัวนี้จารบีก็ไม่ได้ทา <laughs> คราวนี้ล้าเข้าไปอีก คราวนี้ friction แรงเสียดทานทำให้มันช้าเข้าไปอีกนะฮะ เผลอๆช้าไม่ช้าเท่าไหร่ เบรกล็อกอะนึกออกไหม เหยียบปึ๊กแล้วสนิมคาอยู่อะนึกออกไหมฮะ คราวนี้ <laughs> ล้อหลังเบรกตาย โอ้โหก้นส่าย สาวกรี๊ดสลบ <laughs> วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่ง คลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน อธิบายและปฏิบัติกันให้เห็นกันไปเลย วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ้โหรถตัวท่านเองอะทำยังไงไปให้สาวกรี๊ดได้อะ